สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำตัวช่วยง่ายๆสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะขึ้นระบบใหม่ในโปรแกรม ECONS ของเราค่ะ Tool นะคะที่ใช้ในช่วยเรื่องยอดยกมาของเรามีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทค่ะ โดยประเภทแรกนะคะก็คือยอดยกมาด้าน GL หรืองบทดลองของเรานั่นเอง ประเภทที่ 2 คือยอดยกมาด้านเจ้าหนี้ ก็คือเจ้าหนี้คงค้างณสิ้นเดือนก่อนที่เราจะทำการขึ้นระบบค่ะ เช่น คุณจะขึ้นระบบนะคะในเดือน 1 ปี 2564 คุณก็ควรจะยกยอดเจ้าหนี้คงค้างณ 31 เดือน 12 2563 หรือ 30 เดือน 11 2563 ตามที่เราต้องการที่จะทำการ cut off ข้อมูลค่ะ ประเภทที่ 3 ก็คือยอดยกมาด้านลูกหนี้ ก็ได้แก่ลูกหนี้คงค้างณสิ้นเดือนก่อนขึ้นระบบเหมือนกันค่ะ ประเภทที่ 4 ประเภทสุดท้ายของเราก็คือด้านสต็อกค่ะ เราก็จะทำการนำยอดสต็อกคงค้างนะคะ หรือคงเหลือของเราเนี่ยณสิ้นเดือนก่อนที่ทำการขึ้นระบบเหมือนกัน แต่ในวันนี้ค่ะ เราจะเสนอการนำยอดยกมาด้านลูกหนี้เข้าระบบกันค่ะ ไปดูกันเลย
อันดับแรกนะคะ เรามารู้จักในส่วนของเทมเพลตที่เราจะเอาข้อมูลเข้ามาใส่กันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะที่เราจะจำเป็นที่ต้องใส่ก็คือรหัสสถานที่นะคะ ซึ่งรหัสสถานที่ตรงนี้จะต้องตรงกับในโปรแกรม ECONS ของเรานะคะ ใส่คำอธิบายว่าเราจะตั้งยอดยกมาณเดือนอะไรนะคะ ณสิ้นเดือนอะไร จากนั้นนะคะก็ใส่เลขที่ใบสำคัญ ใส่วันที่ตั้งหนี้ รหัสลูกค้าเนี่ยนะคะ ต้องเป็นรหัสลูกค้าใน ECONS นะคะ ต้องมีในโปรแกรม ECONS ประเภทรายได้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือต้องเป็นรหัสที่มีอยู่ใน ECONS ค่ะ ใส่จำนวนเงินนะคะ หากจำนวนเงินนั้นมีภาษีขายจำนวนเงินตรงนี้จะต้องทำการถอดแวตนะคะ แล้วก็ใส่มูลค่าแวตที่ช่องภาษีขาย แล้วก็จะใส่คำนวณภาษี หากเราไม่คิดภาษีนะคะจำนวนเงินนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินเต็มนะคะ ภาษีขายจะเป็น0และคำนวณภาษีตรงนี้จะเป็น N ค่ะ จากนั้นก็ทำการเซฟค่ะ เมื่อเรานะคะเอาข้อมูลมาใส่ในเทมเพลตเรียบร้อย ถัดไปเราจะทำการ import ยอดยกมากันเลยค่ะ โดยการ import ยอดยกมานะคะ จะไปที่เมนู ระบบสินค้าคงคลังค่ะ แล้วก็ Y รายงานผู้ใช้กำหนดนะคะ แล้วจะมีคำว่า import multi table ค่ะ ให้เลือกนะคะ ปุ่ม import multi table ซึ่งในปุ่ม import multi table นะคะ มันก็จะมีประเภทรายการอยู่ 4 รายการนะคะ ก็คือมีรายการตั้งเจ้าหนี้ รายการปรับปรุงสินค้า รายการตั้งลูกหนี้ และรายการบัญชี ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำการยกยอดในส่วนของลูกหนี้คงค้าง เราก็ต้องมาติ๊กที่รายการตั้งลูกหนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ กดปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้ เพื่อค้นหาที่อยู่ไฟล์เทมเพลตของเราค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราเรียกที่อยู่ไฟล์เรียบร้อยนะคะ เราก็กดตัว process ได้เลยค่ะ พอกด process นะคะ ข้อมูลจะถามว่าต้องการประมวลผลสร้างข้อมูลตารางหรือไม่ ให้ตอบคำว่า yes ค่ะ เมื่อโปรแกรมนะคะนำข้อมูลเข้าเสร็จเรียบร้อย จะเขียนว่า process complete ให้เรากดโอเคค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรานำข้อมูลเนี่ยเข้าในโปรแกรม ECONS เสร็จแล้ว เราต้องกลับเข้ามาดูไฟล์ที่เรา import เข้าไปด้วยนะคะว่ามีข้อ error อะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่ง error ของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 11 ข้อนะคะ โดยถ้าเราติด error นะคะ มันจะฟ้องว่าเราติด error เลขอะไรนะคะ ให้เรามาดูว่าเลขที่ฟ้องนั้นมี error อะไรนะคะ แล้วเราก็ไปแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วก็ทำการ import เข้าไปใหม่ค่ะ เมื่อเรานะคะตรวจไฟล์เรียบร้อยไม่มีข้อ error นะคะ เราก็มาพิมพ์รายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้กันเลยค่ะ เราไปที่เมนู D นะคะ ระบบบัญชีลูกหนี้ เราก็ไปที่รายงานค่ะ จากนั้นก็ไปที่วิเคราะห์อายุลูกหนี้ค่ะ ใส่วันที่ที่ต้องการวิเคราะห์นะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะพิมพ์แบบสรุปหรือพิมพ์แบบละเอียดค่ะ เมื่อเราพิมพ์ออกมานะคะ ในรูปแบบของรายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้แบบละเอียดก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ลองดูแบบสรุปกันบ้างนะคะ ก็เลือกแบบสรุปค่ะโอเค ก็จะบอกว่าบริษัทนี้นะคะ มีลูกค้าเท่านี้ มียอดรวมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เกินไปละกี่วัน เป็นไงบ้างคะ เครื่องมือที่ช่วยแรงของเราในการยกยอดก่อนขึ้นระบบในโปรแกรม ECONS ไม่ยากและรวดเร็วใช่ไหมคะ หากใครกำลังจะขึ้นระบบใน ECONS ก็สามารถลองทำกันดูได้นะคะ และจะรู้ว่ามันไม่ยากเท่ากับที่คุณคิดเลย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย